เอาเสียเราถึงไหนแล้วทำไมเขาไม่ให้เราไปเนี่ย
นี่
ฮะ
รถไฟครับรถไฟ
เอาไหน
อันนี้ขบวน
ไม่ไม่เห็นรถเลย
ความเร็วสูง ชิงกันซิง
ฮะ
นี่ความเร็วมาจากญี่ปุ่น
บอก
ครับมันจะเร็ว
เอารถไฟคอยดู
มันมันมันจะเร็วมากมองไม่เห็นมองไม่เห็น
มันจะมีไฟไหมอ่ะเอามาแล้ว เอาไหนไฟล่ะเห็นแต่รถล่ะ
โอ้โหดูความเร็วมาก
โอ้เห็นแต่ไฟแดง <laughs> อ๋อนี่ไฟแดงนี่บอกเขาเรียกรถไฟ
อื ม อืมอืม มีสองตู้ อันนั้นรถอันนี้ไฟ
โอ้นี่นี่นี่ครับนี่แหละเขาถึงได้เรียกว่ารถไฟ
เนี่ยไฟ
อ่า
นี่
<laughs> งงไหมงงไหม
คนก็พัฒนาไปถึงไหนแล้วรถ้
โอ
ไฟเมืองไทยยังอยู่แค่นี้เอง
เอาแล้วตรงนี้นะ
อันนี้อันนี้ไฟอย่างเดียวไม่มีรถ
อ่าที่นี่อ่า ที่ไหน
จัดสำโรงทาบ
สำโรงทาบนะครับจะไปสุรินทร์นะครับมาจากนนทนารายณ์ นี่ครับ เลี้ยวขวา
จริง จริงไฟแดงเราไปได้นะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีรถแต่ที่ไปไม่ได้เพราะว่าเขามี <laughs> มีเพื่อนพี่น้องเกษตรกรอยู่ทางซ้ายมือ
ครับ ครับ
นี่ก็มาจากนาหรือมั้ง
โอเค
อืม
ครับเดี๋ยว ไป <coughs> อันนี้เส้น สุรินทร์
ครับ
เส้นสำโรงทาบสุรินทร์อ่า
ถึงเขาสีขอ
อืม โอเคเลย ไป
ครับ
เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่ใช่รถไฟอันนี้ก็คือ โอ้รถไฟเหมือนกันแต่รถไฟเขียว
อืม
เมื่อกี้รถไฟแดง
สายสีเขียวกับสายสีแดง
<laughs> อ่า ครับ อย่าเพิ่งงงนะครับพี่น้อง มาจากไร่จากนาคือเก่าแล้วครับอืม นี่ก็ไปไร่ไปนาคือเก่าแล้วครับ
อืม
<laughs> โอ้ มากินน้ำแข็งให้ไอนี่
อืม
ไออะไรเนาะ
I love you
<laughs>
<laughs>
ดูพลขับครับ
อืม
พลขับ ระดับระดับเสียนะครับมาขับรถให้นั่งวันนี้นะครับ
พา
โอเคเลย
นี่พาเสี่ยเษมทัวร์
ครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้ มาเที่ยวด้วยกันนะครับอืมโอเคเลย พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ